ค่ะ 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 อ๋อ ตัวอย่างใช่ไหม อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอให้นะคะ ได้
อันนี้หน้าแรกอ่ะยังไม่ได้ อันนี้จะเป็น Budget ที่เขาใช้เปิดทำงานจริง ก็คือใช้ PO นี้เลยไม่ต้องไปเปิด PO แยก
ได้
มันจะประกอบไปด้วยตาราง control มันจะเป็น budget ธรรมดาเลย แต่ว่ามันจะมีที่เราเห็นฟังก์ชันตาราง control กับตาราง purchase order อันเนี้ยเรายังไม่ได้ใช้จริง
ไม่อยู่
ข้างหลังเดี๋ยวต้องให้มัน
อ๋อ
กันก่อน
อ๋อ
คือมันจะมีข้างล่างค่ะชี้ข้างล่างหมดเลย มันจะมี contract control purchase order voucher
อืม
อันนี้เรายังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้เลย เดี๋ยวเราจะต้องใช้ฟังก์ชัน2อันประมาณ 2-3 อันก่อน ก็คือ contract control purchase order ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน3ตัวเนี้ย เวลาเราเปิด PO ซื้อของจ้างช่าง มันจะอยู่ในนี้หมดเลย มันจะไม่ไปแยกชีตกัน แล้วเวลาเราตัดมันก็จะไม่ยากได้ไหม
แป๊บนึงค่ะ
จ้ะสาเรานัดน้องมุกบ่ายโมงใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้มาเลยนะพี่
เอาเหรอ
คุณลูกคะ
บ่ายโมงไม่ได้นะพี่
ตอนนี้
ได้ได้
น้องเลย
มันมีของไฟกิ่ง60วัตต์กับกิ่ง 1.5 เมตรอยู่ไหมคะ เพราะว่าทางใช่ทางหมิวอาจจะขอสั่งเป็นตัวอย่างก่อนหนึ่งตัวมีของไหมเอ่ยใช่อ๋อไม่ใช่ค่ะไฟกิ่งอ่ะก็คือไม่ใช่ไฟกิ่งไฟที่ทางคุณลุงเสนอให้อ่ะก็คือมีไฟ60วัตต์แล้วก็กิ่งอะค่ะที่เป็นก้านยื่นออกมา1.5ใช่อันนี้อาจจะขอซื้อก่อนหนึ่งชุดเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวยังไงวันจันทร์หนูเปิด PO ให้นะคะเพราะว่าวันนี้หนูไม่ได้เข้าออฟฟิศค่ะใช่ใช่ค่ะซื้อตัวอย่างก่อนขอบคุณนะคะ เฮ้ย เป็นไร
ไม่ใช่ของพี่
ตัดไปเนาะ
เสียบเข้าไปทั้งหมด
ทำไมมันแค่นี้อ่ะพี่บุ๊ค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
มันพูดคุยแบบนี้
เพราะพี่ใช้ฟังก์ชันหลายอันเนี่ยใช้ OBS ดู ใช้อันนี้ด้วย โอเคได้ไหมพอได้ไหม
ค่ะ
อันนี้คือหน้า budget เลยเนาะ เวลาลิงก์อะค่ะ จะเห็นว่าอันเนี้ยมันจะลิงก์ไปจากชีตช่าง main ใช่ไหม ซึ่งช่าง main เนี่ยมันก็คือ สิ่งที่เรากรอกข้อมูลเอาไว้
ค่ะ
มันก็จะมีตั้งแต่งานฐานราก คานชั้นหนึ่งตอหม้อเบ็ดเสร็จเป็นตัวนี้ตัวเลขนี้ ทีเนี้ยสิ่งที่อยากได้ก็คือจะเห็นว่าเราจะมี B0 B1 B2 B3 B4 อย่างนี้ไหม เดี๋ยวนะ 150ตัวนี้เวลาทำ budget เราต้องออกแบบให้มันเป็น standard เราก็ใส่แต่เมตร
อืม
ซึ่งของเราที่เนี่ยบางทีเราไม่ได้ใส่เป็น standard ก็คือพี่พันไปทำ คำนวณใหม่ เป็น BOQ แต่จริงๆพี่อยากได้แบบนี้ ทีเนี้ยก็ต้องคุยกับ ผู้ออกแบบว่า เขาสามารถออกแบบ standard ให้มันเป็น B0 หน้าตาแบบนี้เลยหนึ่งนี้เลยเวลาเราทำอ่ะเราจะได้คีย์แค่เมตรแก้แค่ราคาข้างหลังก็พอ เนี่ยเนาะ แต่ทีนี้งวดแต่ละอันนะคะมันต้องเป็นไปตามงวด การลำดับการก่อสร้างอันนี้มันเป็นงานโครงสร้างนี่สมมุติว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำ3ชั้นใช่ไหมเดี๋ยวจะต้อง ไปดู step บ้าน3ชั้น จริงๆมันเหมือนกันแหละก็คือเติมชั้น3เข้าไปนอกนั้นมันก็จะเหมือนเดิมแหละนะ อันนี้ก็จะเป็น ของช่างเมนที่เวลาเราดึงงาน ไฟล์ตรงนี้มาใส่ ใช่ไหมค่าของก็เป็นการสรุปราคาวัสดุที่เราดึงมาจากตรงนี้เหมือนเดิม
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติพี่เข้ามาที่ Control เลยนะ Control เนี่ยคือ ใบที่เราจะบอกว่างบประมาณ ของแต่ละงวดมันเป็นเงินเท่าไหร่ อย่าง2.4 ล้านเนี่ยมันบอกว่า เป็นราคางวดดูจากไฟล์มันคือ J35 ใช่ไหม
จ้ะ
สรุปงานงวด J35 มันก็คือ ตัวนี้2.4 ล้าน
อืม
บ้านหลังเนี้ยเราจะจ้างเหมาตาม budget อยู่ที่2.4 ล้าน ทีนี้2.4 ล้านเนี่ยมันก็เลยจะไปอยู่ที่ control ว่า คุณมีเงินอยู่เท่านี้นะ ราคาจ้างเหมางวดที่1งวดที่1คือ250,000ก็คือสรุปงานงวด J10 J10 ก็คือตัวนี้250,000อันนี้คืองวดที่ 1ตาม
อืม
budget
จ้ะ
เวลาเราใช้ control ก็คือคุณจะมีงบในการทำงวดนี้250,000 นะ
อืม
ทีนี้พอเรากลับมาที่ control ใช่ไหมคะเราใส่250,000ปั๊บ เราจะมี budget อยู่เราใส่ตัวเลข budget เข้าไปเลย นี่ตัวนี้
อืม
ก็คือเท่ากับ E6 นะสูตรมันจะลิงก์กันอยู่
อืม
ทีนี้สองช่องเนี้ยมันจะมี VAT กับไม่ VAT
อืม
ถ้าอะไรมี VAT เราสามารถถอดแบบเอามาลองเอามากองนี้ได้เพื่อเราจะได้ประเมินว่าเราจ้างเหมาอันนี้แล้วอะเรามี VAT อยู่เท่าไหร่ เช่น VAT มันอาจจะเกิดจากเหล็กเส้น ใช่ไหมเราซื้อของเกิดจากคอนกรีตที่เราซื้อของมันจะมี VAT แต่ถ้าเป็นการจ้างเหมา ผู้รับเหมาก็อาจจะไม่มีก็อาจจะกลายเป็นหักภาษี 3% อะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ ในงวดนี้ 250,000 มันก็จะประกอบไปด้วย เนาะ มี PO นะ PO ก็คือการซื้อของทั้งหมด นะคะ ทีนี้เรามาดู PO เกิดจากอะไร นะ PO เกิดจาก เราเปิด เขาบอกว่า purchase order L 28หาร2ก็คือ เรามาดูที่ purchase order L 28 L 28คือตัวนี้
อืม
เรามันหารสองนะแปลว่าเขาอาจจะซื้อเหล็กตัวนี้ ล็อตเดียว แล้วมาทำสองงวด
L28 ค่ะ
พอมาทำสองงวดปุ๊บ เราก็เลยหารค่าเฉลี่ยอัดเข้าไป
อืม
ทีนี้พอเรามาดู control เห็นไหมมันก็จะเป็น PO เป็นจำนวนเป็น VAT เพราะว่าอันนี้เรารู้ว่ามัน VAT
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิด PO อ่ะเราสามารถเปิดในนี้ได้เลยมันจะเป็นตาราง PO อยู่แล้วก็เปิดรันไปเรื่อยๆเราก็จะใส่เลข
อืม
PO 1 2 3 4ของเราไปเรื่อยๆแต่ทุกครั้งที่เราเปิด PO เราต้องมาตัด control หน้านี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่หลุดเลยว่าเราเคยเปิด PO ไปเท่าไหร่แล้วต้องหักช่างเท่าไหร่เพราะว่าเรามาตัดตามนี้ ถ้าสมมุติเราตัดแล้วไม่เหลือ หรือเกินงบมันจะฟ้องตั้งแต่ตาราง control
อืม
ตอนเนี้ยหนูใช้วิธีเอาต้นทุนไปตัดหน้าแรกถูกปะ
ใช่
มันอาจจะ เลยแล้วก็ได้เพราะมันไม่มี
อืม
control ตัวนี้
อืม
อันเนี้ยเรารู้ ว่ามัน เกินงบตั้งแต่เปิด PO เลย
อืม
วันนี้เราไปรู้ทีหลังก็คือซื้อจริงอ่านข้อมูลจริงแล้วก็ไปตัดก็มารู้ว่าอ๋อมันเกินนะเพราะเราซื้อไปแล้วอันเนี้ยรู้ตั้งแต่ตอนเปิด PO เลย
เปิด PO
เพราะฉะนั้นอันนี้คือตาราง control ความหมายมีแค่นี้ ทีนี้ตาราง control มันจะมีกี่งวดมันจะมีงวดตาม งวด budget เลยต่อไปเป็น 302,000
อืม อืมอืม
มาดู control อันนี้323เห็นไหมค่าจ้างเหมา ตัวสุดท้ายในอันที่2เป็น323ใช่ไหม แต่ว่าของที่นู่นเวลาเปิด PO พี่จะเปิดเป็นค่าแรง ด้วย ทีนี้ถ้าเราเปิดเป็นค่าแรงด้วยเราอาจจะต้องเปิด PO เป็นค่าแรงแล้วก็ไปตัด เปิดค่าแรงแล้วก็ไปตัด
ก็คือจะมีหัก3%
ใช่
อืม แล้วอันเนี้ย อืม หัก3% 3% อ๋อ อันนี้เราไม่มีตารางหัก3%หรอคะใน control
มันจะมีข้างล่างเนี่ย
อืม
ภาษี 3% อยู่
ก็คือ
นิดนึงทีนี้มาดูว่าอันนี้มันดึงสูตรมาจาก H25 ดึงมาจากค่าจ้างเหมาที่เหลือ
อ๋อ
วันนี้ตารางเนี้ยมันคือของบวกแรงของบวกแรงของบวกแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตั้งไว้ 250,000 ซื้อของไปทั้งหมด ตัดเหลือค่าแรงอยู่300,000 เอ้ย 33,000 แสดงว่าช่างได้เงินจริงๆก็คือ
อืม
33,372
อืม
เขาเลยหักภาษี 3% ของ 33,000
โอเค
เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าหมด PO ตรงนี้ 250,000 ช่างได้ 32,000 จบ แล้ว voucher number เขาเขียนว่ายื่นแล้วก็แปลว่า voucher นี้อันนี้จบ
อ๋อ
สมมุติว่าวันนี้เกิดเงินเหลืออยู่ 30,000 ช่างขอเบิก 50,000 ติดลบทันที
อืม
หมิวก็รู้แล้วอ๋อช่องนี้ติดลบแล้วนะ 20,000 อ่ะจาก 30,000 เป็น 50,000 20,000 แล้วนะ เราก็จะรู้ว่า 20,000 ติดลบหมิวก็อาจจะดึงตัวเนี้ยไปกระทบหน้าแรกก็คือหน้าสรุปงานงวด
ค่ะ
ว่าช่องนี้ติดลบเท่านี้บาทแล้วก็มา slice margin เหมือนที่เราเคยทำก็ได้
อ๋อ
ซึ่งหมิวอาจจะดึงมาเป็นอีกตาราง ข้างๆก็ได้นะหรือจะใช้ตารางนี้แล้วไป add ข้างๆเหมือนที่หมิวทำก็ได้
อืม
ความหมายมีแค่นี้ระหว่าง Control กับ Purchase Order Voucher สาใช้ไหม ถ้า Voucher เราเปิดในนี้
Voucher สามไม่ได้ใช้แต่ใช้ในต่างหาก
จริงๆถ้าสมมุติว่าเราจะใช้อันนี้ก็ได้ก็คือใช้ voucher อันนี้เลยแล้วก็เปิดตัวเลขอัดเข้าไป อย่างอันนี้อันแรกเลยเนี่ย เขาจะจ่ายค่าแรงช่างงวดที่1มันก็คือหัก 3% ของงวดเมื่อกี้นี้ งวดเมื่อกี้เนี้ย control ตัวแรกเลยเห็นไหมว่ามัน 3% เหลือ 32371 ก็เลยจะทำจ่าย voucher อยู่ที่ 32371
อ่าฮะ
พอมันเป็น voucher ตัวนี้ก็ปิดจ็อบแล้วว่าอ๋องวดที่1จ่ายค่าแรงครบหมดแล้วนะ
อ่าฮะ
จ่ายค่าของครบแล้วนะจบ 250,000 ก็คือเท่า budget
ใช่โอเค
แต่สมมุติวันนี้เกิดเหลือเงินช่าง 32,000 หมิวจ่ายเขาแค่ 20,000 ติดบวก 12,000 หมิวก็ไปเพิ่มใน budget 12,000
อือฮึ
เพิ่มข้างๆก็ติดบวก มานี้ ทีนี้ จะใช้ voucher ไหมเท่านั้นแหละว่าเป็นแบบเบิกจ่ายช่าง เราจะใช้ไหมถ้าใช้ก็จะให้บุ๊กใช้ด้วยถ้าไม่ใช้ตอนนี้บุ๊กมันใช้วิธี เปิด PO ช่าง แล้วก็ไปตัดเอาข้างๆตัดเพราะพี่ตัดเป็น week
อืม
จ่ายค่าแรงช่างทุก week ก็จะประเมินเอาตามหน้างานว่า week นี้จ่ายเท่านี้บาท week นี้จ่ายเท่านี้บาท
อืม
แบบนั้น แต่ไม่เหมือนของสาก็คือเสร็จงานไปแล้วก็ไปจ่ายตามงวดช่างใช่ไหมของพี่จะประเมินค่าแรงตัดเอา
ใช่ อืม
ของสามันจะง่ายกว่าเพราะงานเสร็จของพี่มันยังไม่เสร็จประเมินว่า
ใช่
20% เข้าไปเป็นค่าแรงอย่างเงี้ย ซึ่งอยากจะให้มุกเอาอันนี้มาใช้แล้วก็บอกว่างวดนี้จ่ายค่าแรงช่างเท่าไหร่ในนี้เลย
อืม
หรือเขาไปตัดจาก PO ก็ได้เพราะว่าไงมุกก็ต้องเปิด PO Control อยู่แล้วตรงเนี้ย ซึ่งมุกเขาต้องเปิดเป็นค่าแรงค่าอะไรแต่ว่า PO เนี้ยเขาเปิดทุกอันเลยนะ เห็นป่ะค่าเขียนแบบ
อื
อืม
ม
เปิดหมดเลยแม้กระทั่งค่าขออนุญาต
อืม อืม
แล้วก็ค่าคอมเปิดหมดเลยเปิด PO หมด
อืม
อืม
เขาก็จะได้รู้ว่า ในบ้านหลังเนี้ยเขาจ่ายอะไรไปเท่าไหร่
อืม
ตอนนี้เราค่าคอมไปใส่ในค่าใช้จ่ายใช่ป่ะ
ถูกต้อง
พี่อาจจะให้มาใส่ในนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายใน budget นี้ไปเลย
อ่า
ว่า budget นี้จริงๆเหลือเท่าไหร่ expense เราก็จะลดลง เนี่ย PO อย่างสมมติ PO งานไฟเนี่ยเขาก็เปิดอย่างนี้เลย แล้วไปตัด control หมด มีเข้าใจ concept ไหม
เข้าใจ
concept มีแค่นี้เลย แต่เราแค่ยังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันcontrol purchase voucher ทีนี้มันมีอันนึงคือ contract contract ก็คือเรากำลังจะบอกว่าเราจ้างเหมา แต่ละอันเท่าไหร่อันเนี้ยจริงๆสาน่าจะใช้
อืม
เพราะว่าพี่พานจะสไลด์งวดมาแล้ว
อืมค่ะ
ก็แปะลงไปเลยว่างวดช่างจริงๆอ่ะ มันมีทั้งหมด7งวด8งวดอะไรก็ว่าไป
อืม
สำหรับ budget อันนี้เราจ้างใครเท่าไหร่มันก็จะอยู่ ในไฟล์นี้หมดเลยทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นในหนึ่ง Excel เนี้ยมันก็จะเห็น ทุกชีต
อืม
เวลาเรียกไฟล์ก็เรียกแค่อันเดียวแล้วตัด อันนี้ก็จะง่ายเวลาถ้าแบบแต่ก่อนเราไม่ได้ใช้เพราะว่าเรา ไม่เยอะมากเดี๋ยวนี้พอมันเยอะมันงง ประมาณนี้ อันนี้มันเป็นของอีกอันหนึ่งที่แบบเคยตัดจริงไว้ไง
อืม
ก็เลยดึงตัวนี้มาเลย เพราะมันลิงก์สูตรไปหมดแล้ว
งั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีบ้านหลังใหม่ที่ผมบอกว่าให้ทำบ้านหลังใหม่เลยอะ
ค่ะ
ก็คือพี่มุกก็จะเปิด PO ในนี้
พี่จะให้เปิด PO ในนี้
แล้วพี่ถามก็จะเปิด PO ในนี้เหมือนกันถูกไหม
พี่สาจะเป็น
เป็นบัญชี
PO ในนี้แต่พี่สาจะไม่ใช้ voucher
อ่าฮะแต่ว่า พี่บุ๊กอยากให้พี่มุกใช้เหรอคะ
พี่ให้เขาใช้ voucher ในนี้เพราะว่าเขาตัดจ่ายช่างอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ใส่ voucher เขาตัดใน
อืม
PO
อืม
ทีนี้เวลาเขาตัดใน PO อ่ะเขาจะไปเขียน mark ไว้ข้างๆ PO ว่าวันที่เท่านี้ ตัดเท่านี้บาทเหลือเท่านี้บาทแบบ เรียงๆกัน
ค่ะ
ปนๆกัน
ค่ะอืม
ทีนี้ถ้ามันเป็น voucher มันจะอยู่ในนี้อยู่ใน budget เลยแล้วมันก็จะไปดูกับ
อืม
control ง่าย ว่าเขาจ่ายไปแล้วจริง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่ใช้ก็ไม่ได้แปลกก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันมี control อยู่ control ก็คือค่าแรงเหลือเท่าไหร่แต่ใน control อันเนี้ย มันไม่ได้บอกว่า จ่ายช่าง 33,000 เป๊ะไหมมันคือแค่ control
อืม
แต่ถ้า voucher มันจะบอกเลยว่าจ่าย 33,000 หรือเปล่าหรือจ่าย 32,000 หรือจ่าย 30,000 หรือจ่ายแต่ละครั้งเท่าไหร่
อืม
ถ้ามุกเขาใช้ voucher ในนี้ปุ๊บเขาอาจจะเขียนว่า voucher ครั้งที่1
ค่ะ
จ่ายไปแล้ว 10,000 เหลือ 20,000 เหลือ 30,000 อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ความต่างก็คืออันนี้มันเป็นงบรวมมุกเขาต้องเอา ค่าแรงเพราะเราเปิดค่าแรงแยกกับค่าของอันนี้ค่าของค่าแรงรวมกันตัดของเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
วันนี้ตัดอันนี้สามมัน250,000ใช่ไหมพอเราตัดค่าของไป ทั้งหมดเหลือค่าแรง 33,000 เขาก็หัก 3% ไว้
อืม
สรุปจ่ายช่างแค่ 32,000เขาก็เอา 32,000 เนี้ยไปจ่าย voucher เลย
อืม
32,000 จบ
อืม
อันนี้ก็คือสำหรับช่าง main เลยอันนี้ main เพราะว่าของแรงรวมกันเหลือค่าแรงเขาเอาไปจ่ายแต่มุกไม่ใช่อย่างนี้
อืม
มุกสมมติว่าวันนี้มี budget 500,000 เปิดค่าแรงช่างไป 200,000 ค่าของ 300,000 ค่าของเกินช่างไม่เกี่ยวช่างได้ 200,000 ช่างไม่รู้เรื่อง
อืม
ช่างไม่รู้เพราะว่าเหมากันเท่านี้ของจะขาดจะเกินไม่รู้ไม่สนมันอาจจะติดลบค่าของก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าค่าของถูกแพงเกินไหม หรือว่า จ่ายช่างเกินไหมช่างขอเพิ่มไหมอาจจะเกิน200,000ก็ได้ จะไม่เหมือนอันนี้วิธีตัดก็จะตัดต่างกัน แต่ถ้าของพี่เนี่ยตัดแบบนี้ได้เลยเพราะพี่พันจ้างเหมา
อืม
ไม่สนใจเหลือค่าแรงเท่าไหร่แต่สมมติอย่างของบ้านลูกค้าที่ตัดแล้วไม่เหลือ ก็จะเป็นติดลบ
อืม
เขาว่าจ่ายเกิน320,000เอ้ย32,000แล้ว ประมาณนี้ งงไหม
อืม
แต่ต้องลองทำ
ใช่
ลองไปตัด แต่ว่าอันล่าสุดที่จะให้กิ่งทำ budget มันเป็น3ชั้นแต่ที่ไม่มีไฟ3ชั้น
มันก็ไม่
ต้องไปทำ
ต้องเพิ่ม
แต่ว่าไฟ 3ชั้นมันจะขยับขยับกันนิดนึงเดี๋ยวพี่ส่งให้ ต้องไปทำให้มันเป็นไปตาม งวดลูกค้า อันนี้3ชั้นมันจะมีทั้งหมด12งวด อันนี้มันมีทั้งหมด12งวดพี่ส่ง
ของเราไม่ถึงใช่ไหม
ไม่เนี่ยอันนี้ใหม่เพราะว่ามันเป็น3ชั้น
อ๋อ ว่าอืม
เดิมมันมีแค่11งวดอะไรเงี้ยทีนี้เราเพิ่มเป็น12งวดแล้ว
อืม
ที่ส่งเลยเพราะตอนนี้อารมณ์ดีอยู่นะ
เออเรื่องก่อนเรื่องก่อน
อันนี้รีบส่งแล้วอารมณ์ดีเลย
confirm มาจะได้จัดการเลย
โอเคไหมแบบนี้
ต้องลองทำก่อน
ทีนี้ก็ต้องคือทำแบบ3ชั้น
เพราะว่า เดี๋ยวจะมีคำถามอีก
ทำ3ชั้นแล้วก็ ลองตัด ทีนี้เราจะ รู้เลยว่า margin เท่าไหร่ แต่เวลาหนูทำ
อืม
margin หนูต้องทำ อย่างนี้นะ สมมติว่าอันไหนที่พี่ไม่ค่อยเข้าใจที่หนูใส่แดงแดงคืออะไรแดงคือติดลบ
ใช่
คือติดลบอันนั้นถูกไหม
สีแดงสีแดงอันไหนสีแดงที่เป็นตัวหนังสือเหรอ
ที่แหกละแหกสีแดงไหม
ที่ติดลบ
คือติดลบติดลบเท่าไหร่ใส่ไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ
คือเวลาเราทำ margin อะเราต้องสมมุติว่าเรายังทำไม่หมดหลังใช่ไหม
จ้ะ
เราอาจจะติดลบแค่3งวดแรก
อืม
แต่พอมันเป็น3งวดแรกงวดอื่นๆอะมันยังไม่ได้ทำเราใช้ตัวเลขเดิมไปเลย หรือจะเป็น margin 66อย่างนี้ไม่ได้
อืมอืม
ต้องเป็นแบบ23 30อะไรก็ว่าไป เหมือนอยู่ใช้ตัวเลขแค่
ใช้ตัวเลขเดิมไปเลย
ของที่ทำไปแล้ว
ใช่
มันเลยขึ้นแบบนั้น
อืม
มันไม่ใช่ margin อันนั้นมันเป็นปริมาณงาน
อืม
นี่สมมติว่าหนูจะเช็คว่า margin เท่าไหร่ก็คือต้นทุนใหม่ที่เราทำจริง บวกกับต้นทุนที่ยังไม่เกิดขึ้น
อืมอืม
ลบกับค่ากับราคาขาย
ค่ะ
ถึงจะเป็น margin ปัจจุบัน
ค่ะ
จาก23อาจจะเหลือ24แต่ของหนูมันโชว์60กว่าเนี่ย
โอเค
มันเป็นปริมาณงาน
โอเคอีกชีทหนึ่งอ่ะหนูทำไว้อยู่ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงอ่ะอันนั้นอ่ะคือรวม
โอเค
margin ที่ยังไม่เกิด ด้วยก็ margin จริง
แต่ตัวเลขมันไม่ตรงนะ เหมือนบางอันมัน <laughs> เหมือนตัวเลขมันยังไม่ตรงอยู่นะ พี่ดูแล้วแวบๆเหมือนแบบว่า ตัวเลขเข็มหรือตัวเลขอะไรบางอันเหมือนมันยังเป็นไม่ใช่ตัวเลขจริงอยู่
อืม
เหมือนเราตอกเข็มไปแล้วมันยังเป็นตัวเลข ที่เอาของยังไม่เกิดมาใส่แต่มันเกิดไปแล้ว
อ๋อ
เพราะบ้านมันสร้างไประดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืมอืม
แล้วทีนี้เราทำเข็มไปละแต่เข็มใช้เลข budget ซึ่งเลข budget ไม่ใช่เลขจริง
อืม
ต้องไปดูว่าหนึ่งคือมุกไม่ได้ใส่หรือเปล่าหมิวก็เลยไม่ได้อัดเข้าไปเพราะบางทีพี่ตอกเข็ม3หลังเรียงกันเนี่ย ทุกคนอาจจะแบบเปิด PO อันนึงยัดเข้าไปเลย ก็ไม่รู้ไม่หาร3อะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้หมด
อืม
เพราะบางทีอาจจะไม่มีต้นทุนเลยเช่นเข็มมันสั้นมากเลยค่ะบางทีพี่ใช้เข็มเหลือ มาหย่อน เพราะบางทีแบบมันเหลือที่4 เมตรเลยต่ออีกหลังได้เลย บางทีสั่ง6ต่อตัวมันเมตรเดียวก็มี มันก็เหลือเยอะเลย มุกอาจจะแบบเอาของเหลือมาใช้ปั๊บต้นทุนมันหายไปเลย
อืม
มันไม่คีนเราต้นทุนไม่เอาอะไรเงี้ยจริงๆอาจจะเอาต้นทุนตัวนั้นมายัด
ไม่เอา
อืม
ต้นทุนหมีก็เลยหายไป
อืม
โอเคประมาณนี้ เข้าใจใช่ไหม
นี่ค่ะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้มุก เข้ามา แล้วหมิวอธิบายได้ใช่ไหมห
ฮะ
มิวกับพี่สาอธิบายได้ใช่ไหม ได้สิ
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเริ่มหลังใหม่แล้วหนูก็ยังตัด margin ให้อยู่ใช่ไหมคะ
จะตัดง่ายขึ้น
แต่ว่าพี่มุกต้องเป็นคนเปิดเพจ
ถูกพี่มุกเขาจะรู้ตั้งแต่แรกเลยว่า control คืออะไร
โอเคค่ะ
หมิวก็ไม่ได้ต้องมาตัดยากขนาดนั้นหมิวก็ดูจากตัวเลข
อืม
control แล้วไปยัดข้างหน้าเลย
อือฮึ
ซึ่งถ้ามุกเขาดูเป็นใช่ไหมเขาดึงขึ้นไปได้เลยเขาก็จะรู้เลย แต่ให้เขาทำเป็นแต่ step เดี๋ยวเขางง
จ้ะ
อ่ะของหนูขึ้นยัง
ไม่หมุน
หมุนยังหมุนยัง
มันหมุนอีกรอบนึงแล้วอะ
สาพี่มีเมล มี Budget ตัวที่เขาตัดจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ ไปที่ ABC ใช่ไหม
ใช่
มันหมุนอีกรอบนึงแล้วอะคุณโอ๊ค
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันหมุนตั้งแต่เช้าแล้ว อ้าวแล้วเป็นอะไรคะเนี่ยติดแต่แบบนี้อะค่ะ
ในจอก็หมุนนะ
หมุน
ไม่พี่จ๋าเดี๋ยวนะยาย
ก็จริง
ของมันก็ในจอ